ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบในงาน ซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาดู แชสซี นะครับของ Isuzu ดีแมกร์ นะครับตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับยกสูง สี่ ประตู นะครับที่พามาดูนะครับก็ มี หลายๆท่านนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเลือกซื้อรถยนต์มือสอง นะครับสอบถามเข้ามาว่า รุ่นนี้นะครับยัง น่าใช้ หรือไม่ นะครับอยากจะดูแชสซี นะครับว่าโครงสร้างแชสซี นะครับมันเป็นยังไงบ้าง นะครับเพื่อเพื่อที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจ นะครับกับรถ ค่ายอื่นๆนะครับโดยรวม นะครับ โดยรวมแล้วนะครับสภาพแชสซีการออกแบบ นะครับเท่าที่สัมผัส นะครับเท่าที่ดัดมานะครับ ดีแมกร์ ตัวนี้นะครับ โครงสร้างแชสซีตัวนี้จะเป็นตั้งแต่ตัว All New หัวกระสุน นะครับจนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับก็โดยรวมเนี่ย นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ ได้ดี กลมกลืนไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปนะครับแล้วก็ โครงสร้างนะครับ ของแชสซี นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง นะครับแล้วก็เส้นเส้นขวาง นะครับก็ถือว่ายัง แข็งแรงดีอยู่ นะครับถ้า เปรียบเทียบกับ ตัว สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าสิ่งที่ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับตัดออกไป นะครับมีตัวไหนบ้าง นะครับก็คือ นะครับตัวนี้ สองพันสิบเก้า ลงไปหา ตัว หัวกระสุน นะครับ แชสซีเนี่ยโครงสร้างนะครับ จะ คล้ายกันนะครับยกเว้น ถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับจะต่างกันแค่ เหล็กยึดยางแท่นเครื่อง นะครับ ซ้ายขวาแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าเป็น ตัว หนึ่งจุดเก้า มาแล้วนะครับก็จะเปลี่ยน ตัวยึดยางแท่นเครื่อง นะครับแล้วก็แท่นเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแตกแตกต่างกันแค่นั้นนะครับแต่ โครงสร้างนะครับ เส้น แชสซีทั้งซ้ายขวาก็ ดูแล้วก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่แล้ว นะครับตัวนี้ นะครับจะมี ด้านหน้าเนี่ย จะมีคานยึดหม้อน้ำเอ้ยคานใต้หม้อน้ำ นะครับแล้วก็จะเป็น คานยึดแหลก คานใต้เครื่องคานใต้เกียร์ นะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นหนวดกุ้งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับตัวรถเอง นะครับ ถ้าปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เขาจะตัดออก ไม่ใส่มาให้ นะครับแล้วก็คานใต้หม้อน้ำนะครับคานใต้หม้อน้ำจะเล็ก นะครับจะใหญ่เฉพาะ คานยึดแหลกนะครับ จะใหญ่เฉพาะคานยึดแหลก นะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับ คานตรงนี้ นะครับไม่แน่ใจว่า ให้มาแบบไหนอันนี้ผมยัง ยังไม่ได้ดัดตัวสูงนะครับ จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ตัวเตี้ยจะเป็นแค่ เหล็กนะครับโยงมานะครับโยงมาเชื่อมกับ ขายึดปีกนกซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับแต่อย่าเอาแม่แรงไปขึ้น นะครับตัวนี้ไม่น่าตัดออกนะครับตัวนี้ไม่น่าตัดออกเพราะว่ามันช่วย แชสซีได้เยอะเลยนะครับสำหรับการชนการบิดตัวอะไรประมาณนี้แต่ท่อนท่อนขวางเขาเนี่ยใหญ่ ท่อนเส้นตรงเนี่ยเส้นตรงนี่ใหญ่ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ คาน นะครับคานแต่ละช่องแต่ละช่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะปรับขนาดให้มันเล็กลงแล้วแล้วก็ใช้เหล็กที่บางลง นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตัดออกไปอีกนะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น นะครับ เหล็กหนวดกุ้ง นะบริเวณคานใต้เกียร์นะครับรุ่นนี้ยังมีอยู่ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูง นะครับเพิ่มความแข็งแรง นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถได้ดี นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถได้ดีตัวนี้เนี่ยนะครับ <coughs> ถ้ารถเนี่ยโดนชน นะครับมุมมุมทะแยงเนี่ยจะจะเพี้ยนถ้าถ้าชนโดนหัวแชสซีเนี่ย มุมทะแยงก็จะเพี้ยนเพี้ยนน้อยกว่าตัวตัวใหม่ นะครับเพราะว่า มันมีคานยึดหนวดกุ้งตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหลัง นะครับ แล้วก็คานพวกนั้นนะครับ มันจะเพี้ยนไม่ใช่ว่ามันไม่เพี้ยนนะครับ มันเพี้ยนอยู่ แต่มันจะเพี้ยนช้ากว่าตัวใหม่ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ โดนชนหัวแชสซี นะครับ แชสซีเนี่ยนะครับมุมทะแยงเพี้ยนบิดนะครับรถบิดได้เลย นะครับในกรณีที่ มุมทะแยงเพี้ยนนะครับรถบิด นะครับ มันจะมีผลกับอะไรนะครับ มันจะมีผลกับอะไร ถ้ารถที่โดนชนกระแทกเข้า หัวแชสซีเต็มๆ นะครับ มันจะมีผลสำหรับ การเหลื่อมล้ำ นะครับของ ตัวบอดี้หัวเก๋งกับกระบะ นะครับ ถ้าไม่ดันมุมทะแยงให้เท่ากันเนี่ย นะครับ วางหัวเก๋งลงวางกระบะลงนะครับ การเหลื่อมล้ำนะครับของกระบะกับหัวเก๋งนี่มีแน่นอน นะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวกับ การที่รถเนี่ย เวลาโดนชนมุมทะแยงเพี้ยนนะครับ หลายๆท่านก็ อาจจะไปซื้อรถมือสองมา <coughs> นะครับ ทีนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาสอบถามว่า ทำไมนะครับช่วงกระบะกับหัวเก๋งมันไม่เท่ากัน มันเป็นเพราะ มันเป็นเพราะอะไร นะครับ ก็มันเป็นเพราะแชสซีแต่จะไม่เกี่ยวกับศูนย์ล้อนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้กระแทกเข้ากับตัวปีกนกตัวล้อเต็มๆ ถ้าโดนเฉพาะหัว นะครับ บางท่านบอกว่ารถผมเนี่ยโดนชนมา ไม่เยอะโดนหัวแค่นิดเดียว นะครับ โดนหัวแล้วก็เปลี่ยนท่อนหัวพวกนี้ นะครับทำไม รถน่ะมันวิ่งเฉียงแล้วกระบะซ้ายขวามันไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็นเพราะมุมทะแยงนะครับของ ตัวแชสซี มันไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีผลแค่นี้ นะครับ แต่สำหรับ นะครับรถที่ บางท่านบอก เอ่อ โดนชนมาแล้วทีนี้ ตั้งศูนย์ไม่ได้ นะครับ ตั้งตั้งตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ลูกเบี้ยวนี่ปรับสุดหมดแล้วนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะสมมุติคันนี้เนาะโดนชนกระแทกทางด้านซ้าย นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูลักษณะของ คานสองตัวนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวปีกนก นะครับ ปีกนกล่าง เป็นลักษณะของตัว C ฝั่งโน้นก็จะเป็นลักษณะของตัว C ถูกเชื่อมต่อกัน นะครับ ระหว่างคานแล้วก็หูยึดนะครับ หูยึดปีกนก ตัวนี้จะเป็นคานยึดแหลกก็จะเป็นลักษณะของ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับโค้งๆแบบนี้นะครับ เวลาโดนชน นะครับ เวลารถที่โดนชนกระแทกปึ้ง เข้าล้อฝั่งนี้ นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำหนักการกระแทก นะครับแชสซีมันจะหักช่วงนี้นะครับ หักช่วงนี้ปุ๊บ นะครับพอมันหัก บางท่านคิดว่าแชสซีเนี่ยมันหักแค่ช่วงนี้ แล้วก็ดันออก ดันตรงนี้ตึงออก แล้วก็ เอารถไปตั้งศูนย์ อาจจะไม่ยกหัวไม่ยกเครื่อง นะครับ แล้วก็เอารถไปตั้งศูนย์ ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือการปรับลูกเบี้ยว นะ การปรับลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ ปรับเพื่อที่จะดึง ดันปีกนกเดินหน้า นะครับดันปีกนกเดินหน้าให้มัน ให้มันล้อมันเท่ากันสุดท้ายมันก็ ไม่เท่ากันทำให้ล้อฝั่งนี้ มันชิด นะครับทำให้ล้อฝั่งนี้มันชิดล้อ ฝั่งโน้นนะครับล้อฝั่งขวา ทำไมมันเดินหน้ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวตามช่างศักดิ์มาดูเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ นะครับล้อฝั่งโน้นมันเดินหน้าล้อฝั่งนี้มันถอยหลังมานะครับมันก็เกิดจาก การกระแทกของล้อ ล้อเนี่ยถูกเชื่อมต่อด้วยคอม้าปีกนก ดูลักษณะของปีกนกที่เป็นลักษณะของตัว C มันจะส่งปึ้งน้ำหนักจุดแรกก็คือ ตรงนี้นะครับขายึด นะครับขายึดปีกนกหลัง นะครับขายึดปีกนกหลังเชื่อมต่อบริเวณด้านบนของเชสซีมันก็เลยชอบหักตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้มันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้จบแค่ตรงนี้ น้ำหนักที่สองที่มันส่งไปก็คือฝั่งโน้นนะครับ เชื่อมต่อด้วยคานตัวนี้นี่นี่ ปึ้งน้ำหนักที่สองก็คือส่งไปฝั่งโน้น นะครับส่งไปฝั่งโน้นปุ๊บ นะครับเป็นยังไงต่อ ปีกนกตัวโน้นก็จะดันล้อนะครับฝั่งโน้นเดินหน้า อ่ะ ฝั่งโน้นเดินหน้านะทีนี้ กลับมาตอนชนเข้าตรงนี้ปึ้งตัวนี้ยุบ สิ่งที่ตามมาอีกก็คือด้านหน้า นะครับนี่ ด้านหน้าเนี่ยถูกดึง นะครับ ด้านหน้านี่คานตัวนี้นะครับจะถูกดึงตามกันมานะครับถูกดึงตามกันมา ตามน้ำหนักนะครับของรถที่ ที่ชนที่กระแทก นะครับต้องทำความทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนี่ ในส่วนที่ผมวงนะครับนี่เนี่ย ตรงนี้แหละคือคือส่วนที่สำคัญมากสำหรับ รถเวลาดัดเชสซีเสร็จนะครับแล้วก็เอาไปตั้ง ตั้งศูนย์นะครับถ้าตรงนี้นะครับไม่เท่ากันบริเวณนี้ไม่เท่ากัน นะครับยังไงนะครับการตั้งศูนย์ก็ไม่ได้แน่นอนนะครับหรือถึงจะได้ก็ไม่ไม่พอนะครับถ้าไม่แก้ตรงนี้ นะครับถ้าไม่แก้ตรงนี้ก่อน นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ หลายๆท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามว่าทำไม เอารถไปซ่อมชนแค่นิดเดียว นะครับแล้วทำไมมัน ตั้งศูนย์ไม่ได้รถวิ่งเฉียงกระบะหัวเก๋งไม่เท่ากันล้อหน้าซ้ายขวาไม่เท่ากัน นะครับ โอเคหวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ นะครับก็ลงรายละเอียดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ค่อย มา ลงรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าถ้ามันชนเข้าแบบนี้จะต้องดันยังไงต้องแก้ยังไง นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับน่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าได้ความรู้นะครับก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดคอมเมนต์กดติดตามนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างศักดิ์ต้องขอลาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ